ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
เอาแต่ก่อนอื่นเลยมาที่เรื่องของไฟเซอร์กันก่อนดีกว่า มาถึงไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ 1,500,000 โดส มาถึงตั้งแต่เมื่อเช้านี้แล้วค่ะ ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะคะ วัคซีนไฟเซอร์ที่รัฐบาลสหรัฐบริจาคให้ไทยล็อตแรก 1,500,000 โดส ส่งมาถึงประเทศไทยแล้วมาถึงสนามบินสุวรรณภูมินะคะ โดยที่มีรัฐมนตรีสาธารณสุขคุณอนุทินชาญวีรกูล เป็นตัวแทนรัฐบาลไทยรับมอบวัคซีนค่ะ ก่อนที่วัคซีนจะถูกส่งต่อไปยังคลังสินค้า เพื่อเข้าห้องเก็บวัคซีนต่อไป อธิบดีกรมควบคุมโรค คุณหมอโอภาสการกวินพงศ์บอกว่าจะต้องเก็บในอุณหภูมิลบ70 องศาเซลเซียส เก็บได้นาน 6 เดือน จากนั้นนะคะจะมีการส่งไปยังหน่วยฉีดเพื่อเก็บที่อุณหภูมิ 2-8 องศาเซลเซียส เก็บได้ราว 4 สัปดาห์ ดังนั้นต้องรีบใช้ค่ะ โดยผสมน้ำเกลือลงไปให้ได้ตามสัดส่วน แล้วก็ดูดจากขวดใหญ่เพื่อฉีดให้กับประชาชนนะคะ 1 ขวดจะฉีดได้ 6 โดส กระทรวงสาธารณสุขค่ะ จึงมีการเตรียมการทั้งการเก็บรักษาการผสมวัคซีน แล้วก็การนัดหมายการฉีด ซึ่งจะต้องอบรมบุคลากรอีกครั้งผ่านระบบออนไลน์ก่อนจะเริ่มฉีด 5 สิงหาคมนี้ค่ะ
ส่วนแรกก็จะเป็น
ได้ยัง
บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขที่ดูแลผู้ป่วยโควิด
อ๋อยัง
-19 ทั่วประเทศ นะครับ จะเป็นเข็มกระตุ้นเข็ม 3 นะครับ เป้าหมายที่ตั้งไว้นะครับ จะประมาณ 700,000 โดสนะครับ โดยที่การฉีดนี้ก็จะมีการสำรวจรายชื่อจากโรงพยาบาลต่างๆส่งมาและจากนั้นทางกระทรวงสาธารณสุข
อ๋อนี่เป็นไวเลตเดีย
โดยมีคณะทำงานที่มีท่านรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธาน ก็จะมีการกระจายวัคซีนไปยังโรงพยาบาลเป้าหมายต่างๆ อันนี้เป็นกลุ่มแรกนะครับ
ทางด้านของคุณหมอมนูญลีชเวงวงศ์นะคะแพทย์โรงพยาบาลวิชัยยุทธแสดงความกังวลเรื่องการจัดเก็บต้องรีบนำออกมาใช้ให้เร็วที่สุดค่ะ
เพราะมันป้องกัน แต่ยารักษาไม่ใช่ยารักษา แต่อเมริกา
เพราะว่าถ้าเกิดว่าล่าช้าก็อาจจะทำให้วัคซีนเสื่อมสภาพได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการขนส่งวัคซีนไปในพื้นที่ห่างไกลหรือว่าชนบท ซึ่งไฟเซอร์สามารถช่วยลดความรุนแรงของเชื้อไวรัสกลายพันธุ์ได้ค่ะ
ก็ไม่ดื้อ ช่วย ไม่ได้ช่วยย่นเวลาการรักษา ไฟเซอร์มาเนี่ยมัน ขนส่งแล้วก็เก็บขั้นตอนเนี่ยมันต้อง เก็บไว้ในอุณหภูมิที่ต่ำมากนะครับลบ70 องศาเนี่ยนะแล้วพอมาใช้ปุ๊บต้องรีบใช้ทันทีนะ เพราะว่าถ้าเจอความร้อนเนี่ยมันจะเสื่อมเร็วมากประเทศไทยต้องยอมรับความจริง ว่าสุดท้ายทุกคนเนี่ย จะต้องติดเชื้อถ้าเรามีวัคซีนmRNA นะไม่ว่าไฟเซอร์โมเดอร์นาเข้ามา เยอะๆนะแล้วมาฉีดให้กับประชาชนไทยนะมันก็จะลด การเจ็บป่วยรุนแรงและลดการเสียชีวิตได้นะ
ครับแล้วงานนี้เนี่ยคุณหมอมนูญก็ย้ำบอกว่าไฟเซอร์ที่ได้มาเนี่ยไม่เพียงพอกับสถานการณ์ในปัจจุบันนะฮะรัฐบาลนั้นต้องเร่งฉีดประชาชนให้ได้ถึง 90% ของจำนวนประชากรนั่นก็คือ 60 ล้านคนส่วนการฉีดวัคซีนเข็มที่ 3 สลับยี่ห้อเนี่ยหลายประเทศก็ฉีดแล้วในลักษณะแบบนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วก็ไม่ต้องกังวลอะไรนะครับ
ครับ
ก่อนฉีดกลุ่มเป้าหมายในต้นเดือนสิงหาคมนี้ครับข้อที่1อ้าวไล่เรียงกันดูนะครับกลุ่มคนเหล่านี้จัดลำดับความสำคัญให้แล้วบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าทั่วประเทศ 700,000 โดส
ครับ
ผู้มีภาวะเสี่ยงสูงต่อการเสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิด 645,000 โดสผู้สูงอายุผู้มีโรคเรื้อรัง 7 กลุ่มโรค 150,000 โดสทำการศึกษาวิจัยเก็บไว้ 5,000 โดสนะฮะแล้วก็สำรองส่วนกลางสำหรับตอบโต้การระบาดของเชื้อกลายพันธุ์อีก 40,000 โดสครับ
ไม่มีคำว่า VIP นะ
ไม่มี
เอาไม่มีนะโอเค
แบ่งไปให้ใครนะ
โอ้ย
ครับ
นายกบอกแล้วว่าห้
เป็นไปตามนี้ ใช่
ห้าม
ามไปมีกั๊กอะไรเลยให้ VIP อะไรนี่ไม่ได้เลยนะ
อืม อืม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 
ครับ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ